ทำเกษตรอินทรีย์จะหุ่นดีอย่างนี้นะคะ
มาเดินทั้งวันฮะ แต่งตัวดีเกษตรอินทรีย์แต่งตัวดีครับ
คือหมดยุคแล้วนะที่แบบแต่งตัวไม่สวย
นะครับทำเกษตรอินทรีย์ทำดีมีคุณภาพก็ได้ขายครับได้ขายก็ชีวิตดีขึ้นครับ สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับช่อง NY Man นะฮะวันนี้ก็อยู่ที่ ตำบลนางั่วจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านสวนป้าจันนะครับซึ่งเป็นบ้านสวนที่เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเข้าไปดูในสวนเกษตรอินทรีย์นะฮะว่าที่นี่มีอะไรนะครับมีพืชผักผลไม้นะครับที่อยู่ในสวนบ้านป้าจันเนาะนะครับก็ไม่ได้มีชื่อคือเป็นบ้านป้าจันนั่นแหละนะเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับที่ตำบลนางั่วนะฮะก็เดี๋ยวเราพาไปอันนี้ลูกชายมาด้วยนะฮะข้างหลังเห็นเขียวๆจะเป็นแปลงนานะฮะโอเค ไปกันเลยนะครับ อันนี้เดินเข้ามาหลังบ้านนะครับโอ้โหพอเข้ามาก็จะมี เป็นพื้นที่ เพาะปลูกนะฮะก็จะมีแปลงผักนะฮะที่ผ่านการเก็บไปแล้วรวมถึงแปลงที่ เตรียมนะฮะสำหรับที่จะเพาะปลูกนะฮะ โอเคนะฮะ
ตอนหมาอยู่
ลูกชายกำลังเล่น <laughs> กับหมาอยู่นั่นเหรอ นะครับโอเคครับด้านซ้ายมือนะฮะก็จะมีบ่อน้ำนะฮะสำหรับเป็น ที่ เป็นแหล่งน้ำนะเป็นแหล่งน้ำนะครับแล้วก็บนบ่อนะฮะก็คือเป็นคันนาขนาดใหญ่นะครับบนบ่อเนี่ยก็จะมี ตะไคร้นะฮะตะไคร้ที่อยู่ เยอะมากฮะก็สามารถได้ว่า สามารถเป็นวัตถุดิบในการเก็บขายนะ มองไปรอบบ่อจะมีต้นมะละกอครับมีกล้วยมีกระเจี๊ยบมีโอ้โหเยอะแยะครับมีชะอมนะฮะฝั่งขวามือก็จะเป็น เพกานะฮะหรือบางคนเรียกลิ้นฟ้านะฮะแล้วก็มะละกอนะฮะลูกชาย เดินเลาะไปนะฮะโอเคนะสังเกตว่า นะครับมีบ่อน้ำนะครับเป็นแหล่งน้ำนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังครับด้านหลังของสวนนะฮะว่ามี อะไรบ้างนะครับ โอ้โหโอเคมาแล้วฮะ ที่เราเห็นทางซ้ายมือนะก็จะเป็น พวกฟักพวกน้ำเต้าตอนนี้มัน แห้งแล้วนะฮะแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่า จะมีลูกที่แห้งด้วยนะครับแล้วฝั่งขวามือ โอเคนะครับ นี่เป็นถั่วฝักยาวนะฮะเป็นถั่วสีม่วงนะฮะถั่วสีม่วง อันนี้เป็นเกษตรเป็นถั่วอินทรีย์นะฮะ ป้าจันบอกอินทรีย์ใช่ไหมฮะ กินได้เนาะ โอเคนะฮะเราไปดูอะไรนะ <laughs> ไปดูพิตตี้ <laughs> ไปดูพิตตี้ที่เขามา ชมสวนนะฮะนี่เดินระวังอย่าเหยียบต้นพริกด้วยนะฮะ
เห็นแล้ว
โอเคครับเนี่ย
ที่วันนี้ที่เรา มาสวนนี้นะคะ ปกตินี่เราจะไปซื้อที่เลมอนฟาร์มใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราบุกที่สวนเลย
ใช่ครับ อืม
ที่ป้าจันนี่ทำผัก ส่งให้เลมอนฟาร์ม
ครับ
ตัวฝักยาวยาวมาก
โอเคออร์แกนิก 100% ครับนี่
กินแล้ว
ฟังเสียงนะ
ASMR
ซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นแปลงพริกนะฮะซึ่ง
อันนั้นคุมฟาง
ถ้าเราสังเกตก็คือว่า พริกกำลังออกดอกนะฮะ กำลังออกดอกเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะ นะฮะ นี่ฮะนี่ อันนี้คือ นี่แหละฮะคือแหล่งกำเนิดอะไรนะผักสวนครัวที่อร่อยและปลอดภัยที่ส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายที่เลมอนฟาร์มนะฮะ ก็เนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์ 100% นะฮะนี่คือเจ้าของนะฮะตามป้ายที่เมื่อกี้เราอ่านคือบ้าน ป้าจันเนาะนะครับกำลังเก็บเป็นถั่วฝักยาวสีม่วงนะครับ ถั่วฝักยาวสีม่วงถ้าเราเข้าใจก็คือสีม่วงก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อันนี้ไลฟ์สดหรือว่า
เป็นวิดีโอครับ
นี่ใครคะ นี่ใครคะ
นะครับอันนี้ใครครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11นะครับ วันนี้พาพวกเรามาดู แปลงเกษตรอินทรีย์บ้านป้าจันนะครับเราตามดูป้าจันนะฮะนี่เกษตรอินทรีย์ของแท้เรานะครับ มีทั้งถั่วสีม่วงแล้วก็สีเขียวด้วยนะครับ นะครับ
นี่สีม่วง ไม่ตามเหรอ
นี่ระหว่างถ่ายไปท่านผู้ชมฟังเสียงเลย
อร่อยค่ะ
นะครับนี่ครับ นี่ฮะ
กินแล้ว ASMR เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อาจารย์บอกว่า นี่ขนาดเป็นไม่ได้ไปเรื่อยฮะไปเรื่อยเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายตามหลังไป นี่นะฮะ
คุณหมอก็เก็บผักเดี๋ยวก่อน
นะ ครับ
กระเจี๊ยบเขียว
อ๋อโอเคครับข้างหลัง
กำลังจะกิน
เดี๋ยวคุณหมอกำลังจะกิน เชิญครับ
กรอบค่ะกรอบอร่อยกินได้เลยไม่ต้องล้าง
เนี่ยต้องบอกว่าเกษตรอินทรีย์แท้ต้องมีคุณหมอมาดูนะ <laughs> อินทรีย์แท้ปลอดภัยแน่นอน
วันนี้ตรวจแปลงค่ะตรวจแปลง
ครับ มาตรวจแปลงนะฮะ เนี่ยฟังเสียงนะฮะสังเกตว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะฮะไม่ต้องตกใจว่าสังเกตว่าใบนะครับใบของถั่วเนี่ยจะมีรอยแมลงนะฮะกัดนี่เป็นเรื่องธรรมดาของแปลงเกษตรอินทรีย์นะฮะไม่ต้องตกใจ แต่ว่ามันทำให้เราเห็นว่าเรามั่นใจแน่นอนนะครับ นี่ฮะมีบุ้งอยู่ใน นี่ฮะไต่อยู่ที่ นี่ครับอันนี้โดนแล้วคันไหมฮะ น่าจะคันนะครับน่าจะคันนะครับ นี่ฮะคือป้าจันก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับใช้ไม้รวกเนาะไม้รวกคือปักเป็นเสาแบบนี้แล้วก็มีตาข่ายนะฮะ ก็มีตาข่าย แบบนี้ก็ใช้ได้นานนะครับเพราะว่าเป็นตาข่ายเชือกเอ็นนะฮะก็เชือก เป็นใยสังเคราะห์ก็จะใช้ได้นานนะครับนะ เนี่ย นะครับโอเคนะฮะ แล้วระหว่างอนุญาตฝั่งดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นอะไรนะอาจารย์บอกนี่คือบวบเหลี่ยมนะครับ บวบเหลี่ยม เราตามดู เดินตามป้าจันไปนะมันมีส่วนหนึ่งที่แห้งแล้วเนาะ นะครับคือลูกที่มันเหลือๆคือมันไม่สวยแล้วนะครับมันไม่สวยแล้ว ระหว่างนี้ก็จะเห็นแปลงกระเจี๊ยบนะฮะมี เนี่ย ที่เราเห็นทั้งแห้งทั้งสดแสดงว่าเพราะว่าป้าจันก็จะใช้วิธีการหมุนเวียนเนาะคือไม่ได้ปลูกพร้อมกันนั่นเองนะฮะโอเคนี่เรามาดูใกล้ๆเนาะ นี่คือต้นหอมนะครับนี่หอมที่พวกเราทำปรุงเป็นหอมแดงเนาะ หอมแบ่งนะครับอันนี้คือเราที่จะไปปรุงอาหารกันนะครับ ที่นี่นะครับ ก็จะปลูกที่นี่ก็จะใช้ฟางนะครับใช้ฟางคลุมนะฮะเราจะไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวตามป้าจันไปนะฮะนี่
มีมะเขือม่วงกับมะเขือแกงมะเขือ
นี่มะเขือเปราะใช่ไหมฮะมะเขือเปราะกับมะเขือม่วงเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเฮ้ยนี่มันลูกมันจะออกรีรีแบบรีรีนะ
อันนี้มันกลาย
คนละพันกันอ๋อนี่มันกลายใช่ไหมฮะอันนี้คืออ๋อ
ต้นโน้นค่ะอันโน้นเป็นมะเขือม่วง
โอเค แสดงว่าไอ้ยาวๆนี่มันผสมกันระหว่างมะเขือเปราะกับมะเขือม่วง
มันอยู่ใกล้กัน
อ๋อโอเคมะเขือม่วงพันธุ์นี้จะไม่ใช่ลูกยาวใช่ไหมฮะ
เป็นมะเขือลิงค่ะ
ลูกน้อย อ๋อมะเขือลิงซึ่ง
ส่งเลมอนก็ชอบมะเขือ
บางที คือถ้าเราดูตามร้านค้าทั่วไปเราจะเห็นมะเขือที่เป็นลูกยาวๆใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่ามะเขือพันธุ์นี้
คือ
มะเขือม่วงพันธุ์นี้จะลูกประมาณนี้แหละครับ
ค่ะเพราะว่าบริษัทเขาสั่งให้ปลูก
มะเขือ นะครับปลูกพันธุ์นี้คือลูกไม่ใหญ่เกินไปนะครับไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็น่าจะมีความกรอบมากกว่าลูกใหญ่ๆนะฮะ อ่ะนี่เพื่อความ อะไรนะ มั่นใจเดี๋ยวผมจะ กัดให้เพื่อนๆได้ฟังสักลูกแล้วกันเนาะ ฮะ นี่ดีไม่มีน้ำพริกนะกินมะเขืออย่างเดียว นี่ฮะเจ้าของสวนแท้ๆนะฮะนี่พาลุยสวนเลย
อันนี้เป็นมะเขือ
อันนี้คือมะเขือเปราะที่เรากินทั่วๆไปนะครับปกตินะฮะโอเคครับมะเขือแกง นะครับ เราดูไปเรื่อยครับ
ไม่ได้เอาถุงมาเลยตุ๊กตา
เราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บ
เอาหมวกมา เร็วแล้วก็เอาไปแกงป่าให้ป้าป่า
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีนะนี่ พื้นที่มะเขือเท่าไหร่ครับประมาณ100 ตารางวา ประมาณนะประมาณ1 งานนะครับเขาเรียก1 งานเนาะ
เนี่ยลูกง่ายๆอันนั้นก็ใช้มะเขือมันกาย มันกายเด้อ มะเขือคืนเนาะ เมื่อคืนคือตรงนี้มันเป็นมะเขือยาวตรงนั้นเป็นมะเขือเปราะ
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นมะเขือมีสองสายพันธุ์
แล้วมันก็กินได้ปะ
แต่อันนี้กรอบมากอร่อยมากเป็นมะเขือที่
อ๋ออันนี้บอกป้าจันมะเขือม่วงอ่ะ
ผัดเทพ ใช่ใช่ม่วงลิง
นี่ อ๋อ
เนี่ย
มะเขือม่วงลิงครับ
ฉันเอามาเทพที่แจกมา
อ๋อ
อันนี้กรอบมาก
เนี่ยโหเขาเคยไลน์มาบอกว่า
กรอบมากเลยนะ
เขาเคยไลน์มาถามเราอยากได้มะเขือม่วงตันหนึ่ง
พริกกะปิ โอ้ มันจะปลูกตรงไหนอะไรเป็นการตันหนึ่ง
ตันหนึ่งป้าจัน
อันนี้คือมะเขือเปราะลูกเล็กนะฮะนี่ก็น่าจะเหมาะกับการกินกับ น้ำพริกครับท่านผู้ชม แต่ว่า อันนี้เราสังเกตว่าเม็ดที่ผมกัดเนี่ยมันเม็ดข้างในมันสีเหลืองแล้วน่าจะเริ่ม
อันนี้ไปเพาะได้ไหม
แก่แล้ว
เริ่มแก่
มันเริ่มแก่แล้วนะฮะ
ออก
แต่ว่าถ้าเกิดเราจะให้ดีเราจะเอาลูกที่มัน เดี๋ยวผมให้ดูลูกที่มันเหลืองๆเนี่ยฮะลูกที่มันเหลืองๆเนี่ยที่เอาไว้ทำพันธุ์เนาะก็ประมาณสีเหลืองๆประมาณนี้ครับ นี่นะฮะนี่ เราก็จะไปแกะเอาเม็ดมันนะครับ
อันนี้ผมก็พริกโคโคลา
นะเพาะพันธุ์ต่อ
ทำเกษตรอินทรีย์จะหุ่นดีอย่างนี้นะคะ
มาเดินทั้งวันฮะ
เดินทั้งวันค่ะ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมว่าการทำเกษตรต้องแต่งตัวดีๆแบบนี้นะฮะเนี่ย แต่งตัวดีเกษตรอินทรีย์แต่งตัวดีครับ
คือหมดยุคแล้วนะที่แบบแต่งตัวไม่สวย
นะครับทำเกษตรอินทรีย์ทำดีมีคุณภาพก็ได้ขายครับได้ขายก็ชีวิตดีขึ้นครับ เห็นไหมเนี่ยต้องทำของดีๆให้กับผู้บริโภคก็จะเห็นว่า เกษตรกรของเราก็เลยดูดีไปด้วยนะฮะดูดีไปด้วย นี่ฮะเดี๋ยวประจันเก็บมะเขือยังเดินแข็งแรงนะเพราะว่าทำงานทุกวันนะฮะทำงานในแปลง แต่ว่าคอนเซปต์ของเกษตรอินทรีย์ก็คือมีเวลานอนกลางวันด้วยนะครับนั้น <laughs> เราจะไม่ทำทั้งวัน นะครับต้องมีเวลาพักผ่อนนะเพราะกลางวันคือมันร้อนนะครับนั้นก็ ทำช่วงเช้าช่วงเย็นแต่ว่าวันนี้ดีฮะวันนี้ที่เรามานะ วันนี้ที่เรามาวันนี้คืออากาศดีเย็นสบายนะครับครึ้มๆหน่อย นะครับ โอเคระหว่างที่พระอาจารย์เก็บ มะเขือนะฮะเราจะดูฝั่งนี้จะมี อันนี้คืออะไรฮะ
ขาว
ผักกาดขาว ผักกาดขาวแต่ว่ามันก็
ตอนกลางวันมันเหี่ยว
กลางวันมันเจอความร้อนมันก็จะเหี่ยว นะครับ อันนี้คือปลูกแบบออร์แกนิกจริงๆเพราะว่าจะสังเกตว่ามีหญ้ามีแมลง นะครับมีหญ้ามีแมลง
ถ้าตอนกลางวันแล้วมันจะเหี่ยว
มากัดกิน
มันไม่สวยต้องตอนเช้า
คือผักกาดเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นผักที่มีน้ำเยอะพอกลางวันเนี่ยมันก็จะคายความร้อนใบมันก็จะดู เรียกว่าเหี่ยวๆลงมาหน่อยนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะครับที่นี่จะใช้หญ้าใช้ฟางนะครับคลุมแปลง เพราะว่าฟางพอใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนั่นเองนะครับ
คือเกษตรอินทรีย์จะรกๆแบบเนี้ยนะ
<laughs> ลกๆคนจะว่าแปลงจะแปลง
ของจริง
ครับ นี่ของจริงนะครับ แต่ก็ไม่รกมากนะฮะบางคนเข้าใจว่าทำเกษตรอินทรีย์แบบรกจริงๆแบบจะต้องเดินไม่ได้นะจริงๆก็
ไม่มัน
เป็น
อันนี้มันเป็นระบบนิเวศที่ดีไง
หญ้านะเป็นคุม นะครับที่ดี นะครับ
ครับ
รอที่บ้านใช่ไหมครับโอเคครับ โอเคไปรอที่นู่นลูกไป เอากุญแจไปไหม
แกงวันนั้นน่ะโอ้แกงวันนั้นหม้อเบลอกินกันหมดอ่ะเรือละอันตะไคร้ว่าเรือละเอากลับไปบ้าน
จะนิ่มมันจะนิ่มแล้ว
จะสังเกตว่าด้านหลังผมจะมีหญ้านะครับมีหญ้าขึ้นด้วยนะมีหญ้าขึ้นสังเกตอันนี้ข้างหลังข้างล่างก็คือจะเป็น พวก ต้นหอมนะฮะที่เราเห็นเนี่ยพวกต้นหอม นะเป็นหอมที่เราไปใช้ทำปรุงอาหารทำกับข้าวในปกตินั่นเองนะฮะพวกต้นหอม นะครับ แล้วเราก็จะเห็นพวกแปลงต่างๆนะครับด้านหลังเนี่ย อันนี้เป็นพวก แปลงถั่วฝักยาวนะครับแปลงบวบต่างๆที่เราเห็นแห้งๆแบบนี้แล้วก็มีเขียวๆเพราะว่าเป็นการเรียกว่าสับหว่างนะเว้นระยะในการปลูกนั่นเองจะไม่ปลูกพร้อมกันนะฉะนั้นจะมี ที่เก็บไปแล้วนะที่เก็บไปแล้วแล้วก็ที่กำลัง ที่ปลูกอยู่นะฮะ
เดินมา
โอเคนะครับ นะครับนี่ที่เราเห็นข้างหลังก็จะเป็นบวบเขียวนะไอ้บวบเหลี่ยมนะฮะเป็นบวบเหลี่ยม
มันจะออกดอก เป็นดอกหอมที่ดอก
โอเคไหนๆมาแล้วนะครับขออนุญาต เดี๋ยวจะให้ดูลูกที่มัน นี่ฮะนี่ ผู้ชมครับนี่ครับ นี่ฮะนี่ลูกนี่ครับ อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมนะฮะ ถ้าเราดู YouTube เราเห็นว่ายาวเป็นเมตรเพราะว่าเขาเอาก้อนหินถ่วงนั่นเองนะฮะยาว โอเคครับนี่ฝักที่มันแห้งแล้วนะฮะอันนี้พร้อมที่จะ เก็บเม็ดไปทำพันธุ์ได้นะครับอันนี้ก็ฝักแห้งนะครับ โอเคครับเราเดิน ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ดูกระเจี๊ยบเนี่ยกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเขียวที่นี่ลูกเขียวเข้มมากฮะ นี่ ฮะเนี่ย เขียวเข้มมาก เพราะว่ามันก็อุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีสารเร่งลูกนี้อ่อนๆพอดีเลยนะฮะปลาย เนี่ยเป็นต้นแล้วก็ต้นจะแข็งแรงมากเลยฮะดูต้นแข็งแรงต้นใหญ่นะครับแต่ว่าต้นเตี้ย นะแล้วก็ออกลูกเยอะมากนะครับแล้วทางซ้ายมือเห็นโอ้มีกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับ กล้วยแล้วก็แก่แล้วนะครับเนี่ยกล้วยถือว่าแก่แล้ว รุ่นนี้ใช้ได้แล้วนะครับรุ่นนี้ใช้ได้แล้ว นะครับโอเคนี่ก็เป็น พาเพื่อนๆมา เยี่ยมแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับที่ บ้านสวนบ้านป้าจันนะฮะป้าจันที่ตำบลนางั่วนะฮะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ จริงๆวันนี้ก็มาพอดี มาคุยธุระกันเสร็จแล้วก็ เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายคลิปนะฮะเพียงแต่ว่าโอเคพอมีเวลาก็ถ่ายคร่าวๆให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเดี๋ยววันหลัง ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะใช้เวลาตรงนี้มากขึ้นแล้วก็ได้สอบถามพูดคุยนะครับแล้วก็คุยรายละเอียดในการดูแลแปลงเกษตรอินทรีย์กับป้าจันมากขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรียกว่าเป็นการมารีวิวเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับนะครับ โอเค
คนละมือสองมือ
คนคือคนถือเนี่ยนะครับ หอบของเต็มที่เลยนะนี่ฮะ ทั้งถั่วฝักยาวทั้งมะเขือนะฮะโอเคครับ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะฮะก็ขอบคุณนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกด ติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง NY Man ด้วยนะครับก็จะนำพาเพื่อนๆแล้วก็พาเยี่ยมแปลงเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะที่ตำบลนางั่วเป็นจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะฮะก็จะพาเพื่อนๆได้ไปเรียนรู้ไปศึกษานะครับพื้นที่เกษตรอินทรีย์จริงๆ 100% แบบนี้นะฮะ ในคลิปต่อไปยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ